ความรุนแรงของการเกิดแผ่นดินไหวมีกี่ระดับคะ
ครับอันที่จริงเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับในเรื่องของความรุนแรงเรื่องของขนาดนะครับในเรื่องของขนาดแผ่นดินไหวเราคงคุ้นเคยกับคำว่า Richter Scale นะครับหรือหน่วยตามมาตรา
ใช่ค่ะ
Richter นะครับขนาดนั้นนะเป็นการคำนวณนะครับได้จากการตรวจวัด คลื่นที่สูงที่ ความสูงของคลื่นนะครับที่ได้จากการตรวจวัดแล้วก็เป็นการบอกค่าณตำแหน่งศูนย์กลางแผ่นดินไหวก็จะเป็นขนาดซึ่งเป็นหน่วยตามมาตราริกเตอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนความรุนแรงแผ่นดินไหวนั้นเราจะพิจารณาจากความสั่นสะเทือนที่ได้รับนะครับอย่างเช่นมีความเสียหายเกิดขึ้นไหมผู้คนรู้สึกขนาดไหนนะครับตัวการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพื้นดินอย่างเช่นมีการแตกแยกของพื้นดินไหมนะครับสเกลสูงที่สุดนะครับของขนาดนั้นไม่มีนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ต่ำที่สุดนั้นอาจจะต่ำได้ในระดับติดลบก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบกับระดับมาตรฐานขนาดมาตรฐานของริกเตอร์นะครับ
ค่ะ
ส่วนความรุนแรงแผ่นดินไหวก็จะมีแบ่งออกเป็นตั้งแต่ขนาด ความรุนแรงอันดับที่หนึ่งจนถึงอันดับที่สิบสองที่ประเทศไทยใช้อยู่นะครับอันที่จริงความรุนแรงแผ่นดินไหวนั้นก็จะมีหลายหลายสเกลอยู่ด้วยกันนะครับแต่ที่เรานิยมใช้อยู่เราใช้
ค่ะ
Mercalli Scale ครับ
ค่ะ
แล้วในประเทศไทยเคยพบความรุนแรงของการเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดแค่ไหนคะ
ในประวัติศาสตร์นะครับไม่ได้ตรวจวัดด้วยเครื่องมือนะความรุนแรงเนี่ยเราจะพบว่ามีการบันทึกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเมื่อพันกว่าปีก่อนนะครับบริเวณแถบโยนกนครเนี่ยมีความรุนแรงในระดับสิบ
ระดับสิบเลยเหรอคะ
ครับเกือบเกือบเต็มสเกลสิบสองนะครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับแต่ความเชื่อถือในเรื่องของตำนานหรือว่าประวัติศาสตร์นั้นเราก็คงจะต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าเป็นอย่างไรเรามาดูที่ตารางนี้นะครับ ตารางที่แสดงถึงขนาดนะครับตามมาตราริกเตอร์กับความรุนแรงที่เป็น Mercalli Scale นะครับเราจะพบว่าในระดับของขนาดที่น้อยกว่าสามริกเตอร์ซึ่งถือว่าเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กนะครับจะพบว่าความรุนแรงใกล้ๆศูนย์กลางนั้นน่ะประชาชนแทบจะไม่มีความรู้สึกเลยนะครับอาจจะรู้สึกเบาๆเท่านั้นเองนะครับ สามารถตรวจวัดได้ด้วยเครื่องมือนะครับส่วนขนาดตั้งแต่ สามจุดศูนย์ จนถึง สามจุดเก้า ริกเตอร์นั้นอาจจะเทียบเท่ากับความรุนแรงแผ่นดินไหวในระดับ ที่สามนะครับใกล้ๆศูนย์กลางคนที่อยู่ภายในอาคารอยู่ภายในบ้านนั้นมีความรู้สึกการสั่นไหวนะครับ ถ้าแรงขึ้นมานะครับจนกระทั่งถึงในระดับ ห้าจุดศูนย์ ถึง ห้าจุดเก้า ตามมาตราริกเตอร์นะครับอาจจะเทียบเท่ากับ ระดับความรุนแรงที่ หกถึงเจ็ด นะครับตามมาตรา Mercury Scale เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ที่อยู่ในอาคารนะครับเริ่มที่จะ วิ่งออกมาแล้วเพราะตกความตกใจนะครับ
ค่ะ
ถ้าความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับในระดับ หกถึงเจ็ด เนี่ยอาคารเริ่มมีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วนะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
อันดับที่เริ่มมีความเสียหายของอาคารจนถึงอันดับที่ สิบสอง นะครับก็เสียหายทั้งหมดเลยนะครับอาคารต่างๆ
ค่ะ ในประเทศไทยเรามีความเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวหรือเปล่าคะ
ครับในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยซึ่งเราแบ่งเป็นภาคนี่นะครับ
ค่ะ
ก็จะพบว่ามีความเสี่ยงที่แตกต่างกันนะครับในเรื่องของแผ่นดินไหว อย่างเช่นในกรณีที่เกิดแผ่นดินไหว ขนาดระดับกลางๆระดับห้านะครับหรือต่ำกว่าหกริกเตอร์ลงมาเนี่ยเราจะพบว่าแถบภาคเหนือกับด้านตะวันตกของประเทศเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับในประวัติเท่าที่เราทำการตรวจวัดมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะถือว่าในบริเวณที่อยู่ใกล้และเลื่อนมีพลังทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวมากกว่าบริเวณอื่นนะครับอย่างภาคตะวันออกนะครับแทบจะไม่มีรอยเลื่อนมีพลังอยู่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และประวัติการเกิดแผ่นดินไหวก็แทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะปลอดภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราพบว่ามีรอยเลื่อนมีพลังอยู่เพียงรอยเดียวเพราะฉะนั้นอัตราเสี่ยงที่เกิดจากแผ่นดินไหวก็น้อยกว่าที่อื่น